วันนี้เรามายืนอยู่ที่ ร้านกาแฟเตาตาลนะครับอัมพวา เป็นโครงการชัยพัฒนานะครับผมเนาะครับอยู่ที่อัมพวาเลยนะครับเป็นร้านกาแฟ คั่วสดบดใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา survey ดูนะครับว่าตลาด น้ำอัมพวาที่เคยโด่งดังนะครับหลังจากสถานการณ์โควิดเริ่มซาลงนะครับการท่องเที่ยวเรานะครับผมเรามาดูบรรยากาศด้านในกันครับว่าเป็นเช่นไรครับ นะครับผมร้านกาแฟแล้วก็ตลาดอัมพวานะครับผมไปครับเดี๋ยวไปเดิน ดูบรรยากาศกันครับไปครับ นี่ครับบรรยากาศด้านในร่มรื่นมากครับผม นะครับ ร้านกาแฟเตาตาลชัยพัฒนานะครับผมเนาะ อยู่ที่อัมพวาครับ เป็นโครงการนะครับผมนี่ครับ ห้องน้ำนี่สุดยอดมากครับนะครับ ห้องน้ำนี่ หรูหราเลยนะครับผมนะห้องน้ำด้านในนี่สบายๆเลยครับผมสะอาดสะอ้านนะครับ โอเคครับผมนี่ครับ นี่เป็นดอกเกลือนะครับผม ดอกเกลือแท้ 100% ของแม่กลองนะครับ <laughs> นี่ครับดอกเกลือท่านใดไม่เคยเห็นดอกเกลือนะครับดูสิ ดอกเกลือจะเป็นประมาณนี้แหละครับ ดอกเกลือนี่มันคือหัวเกลือใช่ไหมพี่
ไปลอย
ฮะ
สะอาด ลอยบนน้ำแล้วรอลมแรงแล้วจะลงไป
อ๋อ อ๋อครับพี่
เกลือ
อ๋อ
มันไม่มีฟอกอะไรเลย
ไม่มีฟอกคือสะอาดลอยข้างบน
ใช่
รอลมแรงตากแห้งอย่างเดียว
ใช่ตักพอลมไม่แรงเราจะตักไม่ได้
อ๋อ
จะมาเกาะอยู่ข้างตลิ่ง
ครับพี่เขาบอกว่ารอลมแรงแล้วค่อยตักนะครับคือดอกเกลือนะครับบางคนไม่เข้าใจว่าดอกเกลือนี่เป็นยังไงนะครับ
อ่า เป็นดอกใช่
เป็นดอก <laughs> ไม่ใช่เป็นดอกนะครับ
เป็นเกล็ด
เป็นเกล็ดแต่เป็นเกลือที่สะอาดนะครับเป็นเกลือที่สะอาดมากครับผมนะครับคือดอกเกลือ
สะอาดมากกินแล้วดีด้วย
นะครับรอลมแรงเราค่อยตักนะครับโอเคเลยนี่ครับผมมีขายครับ 100% แท้เลยถุง15 บาทนะครับไม่แพง ก็คงเค็มปกตินะพี่นะ
เค็มน้อยกว่าเกลือทั่วไป
อ๋อเค็มน้อยกว่า
ที่อยู่พื้นดินนั้นมันจะงวดมันจะออกขมเค็มเค็มอันนี้เค็มมัน
อ๋อ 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 อ๋อมันที่เราเก็บพื้นดินมันจะออกขมนิดๆเหรอ
ใช่ค่ะมันจะเหมือนมันเค็มเค็มมากอ่ะ
เออมันเค็มมาก
มันงวดงวดลงไป
อ๋ออ๋อ
แต่มันไม่สะอาด
แต่อันนี้คือจะเค็มแบบพอดีเค็มแบบไม่เยอะไม่น้อย
แต่อย่างเม็ดเนี่ยพอเข้ายุ้งแล้วเขาต้องไปสตัด
อืม ผมเพราะว่ามันขาวโป๊ะเลย
ใช่ค่ะมันจะมีเหลืองขาว
<laughs> มัน ครับครับมัน
ดอกเกลือเนี่ย
มันขาวมากนะท่านผู้ชมนะดอกเกลือเนี่ย
สะอาดดันขึ้นมาอยู่ข้างบน
นะครับผม ครับ คือลักษณะของมันคือจะดันอยู่ข้างบนนะพี่นะ
ใช่ค่ะใช่
ดันอยู่ข้างบนแล้วรอลมแรงเราค่อยตักได้เหรอ
ใช่
อ๋อ
ถ้าลมไม่มีมันก็อยู่กลางน้ำเราจะไปตักก็ไม่ได้พอลมมาเขาจะแยกมันจะเข้า
อ๋อ อ๋อ อ๋อมันเหมือนฟองนะพี่นะ
มันฟองอย่างนี้เลย
อ๋อมันเหมือนฟองลอยออกมารอบ
แล้วเขาจะมีตัวไอ้เป็น ตะกอน ค่ะ
อ๋อเป็นผ้ากองช้อนขึ้นอีกทีเอามาผึ่ง
เอามาผึ่ง ไม่แห้งก็ใส่นี่ไม่ได้
อ๋อพอรอแห้งก่อนมันถึงเกลือสะอาดนะพี่นะ
ต้องให้แห้ง ใช่
ครับผมนี่ครับพี่เขาบอกว่า
ดีมากเข้ายาฟอกตัว
ใช่ครับผมนี่เอาไปทำได้หลายอย่างนะครับ
ปรุงอาหารนะดีมากเลย
โอเคเลยครับท่านใดมาเลยครับนี่ดอกเกลือที่อัมพวานะครับมาหาซื้อลองดูกัน15 บาทไม่แพงนะครับโอเคพี่ขอบคุณมากนะครับครับผมครับ
จ้า
นี่คือเราอยู่ร้านเตาตาลนะครับผมนะ เตาตาลที่อัมพวา นะครับ ตอนนี้ เราก็เดินดูบรรยากาศภายในกันครับผม นะครับหลังจากดูร้านดอกเกลือเสร็จ นะครับภายใน ร้านเตาตาลนะครับ ชมด้านในกัน นี่ครับด้านในก็มีกาแฟสดให้กินนะครับเนาะ มีกาแฟด้านในเลยครับ ตรงนี้ก็มีผลิตภัณฑ์นะครับ นี่เครื่องดื่มก็ปกตินะครับเอสเปรสโซ่อเมริกามี นะครับผม มีวัดไข้วัดความดันกัน นะครับ โอเค เดี๋ยวขอตัวสโลกกาแฟกันดีกว่าครับผม สั่งกาแฟมาเรียบร้อยแล้วครับ ด้านในนี้เป็นเตาตาลนะครับ เตาอัมพวานะครับผมไปดูกันครับ เราเดินมาถึงโรงเคี่ยวแล้วครับด้านใน โรงเคี่ยวน้ำตาล นี่ครับ นี่เตาสำหรับเคี่ยวน้ำตาลเลยนะครับเนี่ย ครับนี่ครับกระทะเคี่ยว นี่คือเตาตาลนะครับผม ที่เขาทำน้ำตาลเขาต้องผ่านเตาตรงนี้ไปก่อนนะครับนี่ครับ มาเป็นน้ำตาลแบบนี้แล้วครับนี่ใส่กระป๋องไว้ใส่กระปุก นี่พอรับประทานได้เลยนี่ครับ ต้องผ่านจากเตานี้ก่อนเลยนี่ครับ นี่ครับวันนี้ไม่ได้เคี่ยวครับน้ำตาลเข้าน้อยครับ นี่ครับดูด้านในเรา นี่คือน้ำตาลใช่ไหมข้างในเนี่ย โอ้ คือน้ำตาลมะพร้าวนะครับด้านในนี่ครับนี่ครับ โหหวานมากครับดูผึ้งครับ ผึ้งตอมเต็ม <laughs> ความหวานเราครับผม นะครับ อ๋อเดินท่อนี่ครับท่อไฟมานี่ เจาะรูขึ้นมากระทะวางนะครับแล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าว ค่อยๆเคี่ยวไปนะครับ สุดยอดเลยนี่ครับ นี่คือเตาตาลนะครับ มีกี่โรงครับเตาตาลโรงนี้แล้วก็
ตาตาจะมีที่เดียว
เอาที่เดียวล่ะ
อันนี้คือสุดแล้วด้านใน
อ๋อมีด้านในนะครับน้องก็บอกมีด้านในที่เดียว นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน น้ำตาลสดหรือเปล่านะครับ นี่ครับ น้ำส้มสายชูอ๋อ เป็นน้ำส้มสายชูนะครับนี่ครับ นะครับ เป็นน้ำส้มสายชูหมัก จากน้ำตาลดอกมะพร้าวนะครับเอาดอกมะพร้าวน้ำตาลแล้วทำน้ำส้มสายชู นะครับผม เขาหมักนี่นะครับ หมักน้ำตาลดอกมะพร้าวนี่ครับทำเป็นน้ำส้มสายชูนะครับนี่ครับใส่โอ่งไว้เต็มเลย นะครับ เพียบเลยด้านใน นี่ครับ หมักใส่โอ่งไว้บานเลยครับ น้ำส้มสายชูนะครับ ทำจากยอดมะพร้าวนะครับดอกมะพร้าวเลยนะครับหมัก จะเป็นน้ำส้ม มาครับมาดูต่อเรื่อยๆเลยครับยาวไป ฝั่งนี้ชันนรงค์นะครับน้องเขาบอกว่าโรงเลี้ยงชันนรงค์กับไส้เดือนนะครับผม อุ้ยปลาเยอะครับนี่ครับ ฝั่งนี้น้ำแห้งปลาเยอะครับ มาดูกันครับว่าชันนรงค์คืออะไร นะครับ นี่ครับโรงเลี้ยง ไส้เดือนนะครับผม ท่านใดไม่เคยเจอเขา เพาะไส้เดือนนะครับนี่ครับต้องมาดูนี่เลย นะครับเขาเพาะไส้เดือนกันยังไงนะครับ นี่ครับโรงเลี้ยง ไส้เดือน นะครับผม นี่ครับ อยู่ในท่อนี้นะครับผมไส้เดือนนี่ครับ ชันรงค์คืออะไรนี่ครับอ่านดูครับ เป็นผึ้งที่ไม่มีเหล็กในนะครับผม ซึ่งกระจายพันธุ์อยู่ทุกภาคของประเทศไทยนะครับ ผมชันรงค์เป็นผึ้งนะครับแต่ไม่มีเหล็กในเขาเรียกชันรงค์ รายละเอียดก็มาหาดูเอานะครับนะ ทางไส้เดือน นะครับนี่ครับ เพาะไส้เดือนนะครับนี่เขาเพาะไส้เดือน นะครับ นี่ นะครับ นี่การเพาะไส้เดือนยังไง มาศึกษาดูนะครับด้านในเลยนะครับผม มีทั้งป่ามะพร้าว ครับต้นมะม่วง ครบเลยนะครับผม ไปครับ ชมบรรยากาศเรื่อยๆเลยที่อัมพวาเราวันนี้ นี่คลองอัมพวานะครับท่านผู้ชมนี่ครับ นะครับ ตามปกติเลยนะครับ นี่ครับ คลองอัมพวาเรา นี่ยังเช้าอยู่ครับท่องเที่ยวยังไม่มานะครับผม ยังเช้าอยู่ นี่ครับมีเรือ นำนักท่องเที่ยวออก ล่องแม่น้ำชมธรรมชาตินะครับ นี่ครับมีหอยมีกุ้ง นะครับ นี่ครับ นี่ครับเรือขนาดใหญ่ ครับผม ตอนนี้นักท่องเที่ยวเราก็ยังมาบางตาอยู่นะครับผม นะครับ โอ้เครื่อง ขนาดใหญ่เลยนะครับ ติดเทอร์โบด้วยพี่ ธรรมดาธรรมดาตัวนี้ธรรมดาครับ โห ว้าวครับเป็นไงครับ เสียงสุดยอดมากครับนี่คือเครื่อง โตโยต้าครับ โอ้โห สุดยอด โอเคครับติดเครื่องเสียงด้วยครับนี่ครับ มีเครื่องเสียงด้วยนะครับมี power amp ด้วย เรือแรงมากครับ นี่คือเรือแรงนะครับเรือแรงอัมพวา เรือนำนักท่องเที่ยวเที่ยวนี่นะครับผม เรือแรงสุดๆเลย นี่เตี๋ยวตกกะลานะครับผม เตี๋ยวตกกะลาเตี๋ยวตกกะลา นี่คือเตี๋ยวตกกะลานะครับผมบรรยากาศ นี่ครับ ครับผมคลิปสุดท้ายเราก็เดินทางมาถึงวาระสุดท้ายแล้วนะครับเนาะ ตลาดน้ำอัมพวานะครับก็ยังเป็นมนต์เสน่ห์เหมือนเดิมนะครับในการขี่เรือ ล่องดูธรรมชาติสองฝั่งริมแม่น้ำนะครับ หาร้านอาหารอร่อยๆรับประทานนะครับ ก็ยังมีเหมือนเดิมตามปกติ สภาพอาจจะเงียบเหงาบ้างนะครับตามธรรมชาตินะครับยุคโควิด ยังไงก็นักท่องเที่ยวก็ มาเที่ยวกันได้นะครับตามปกติเลยครับผม ครับ คลิปนี้ก็ตามนี้แหละครับที่ลงไว้เนาะครับผม ยังไงคลิปหน้าไปไหนติดตามอีกทีนะครับฝากกดติดตามด้วยครับทุกท่านครับผม คลิปนี้ สวัสดีครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ